มันตะโกน ไม่ก็ อ้าวไม่ก็มาทุบประตูกู สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมผีที่ชื่อว่า Notes of Obsession เออ Oh my god
เอสชั่น
เออ นั่นแหละ แล้วเราจะวันนี้เราก็จะมี life coach นะ เพราะว่าเล่นคนเดียวไม่น่าจะเล่นไหว มาเริ่มเล่นเลย เฮ้ย เหงื่อตกไปหมด เขาว่ามันหลอนน่ะ หัวใจจะวายแล้วเพิ่งตื่น ไม่ก็ life coach เนี่ยทำช่วยกันทำงานหน่อย
เอ้ยเพิ่งเริ่มเองอย่าเพิ่งกลัวดิ
เอออย่าเพิ่งกลัว เดินเล่นเดินเล่นอ้าประตูปิดใส่หน้า
<laughs> Oh my god
เปิดอีทุเรศ
ฮะ เกิดขึ้น
เอออาจจะมีเสียง life coach นะ เพื่อเป็นไม่ให้เราเหงา เออ
เมื่อกี้ปิดตาแป๊บนึง
อ้างดิเองกลัวไม่ใช่เหรอ
เราต้องไม่กลัว ผีอะไร
ต่อทีนี้เวลาเขาจะด่าต่อใช้ตัวอีกตัวหนึ่งมาด่าต่อ
ต้องไปทางไหนเนี่ย เปิดประตูดิอีทุเรศนี่ ปิดล็อกทำไมนักหนาบ้านตัวเองล็อกทำไมทุกประตูเนี่ย ไม่ก็
นี่ไม่ใช่บ้านมัน
เราอยู่ที่ไหนกัน เราต้องไปไหนเนี่ย นี่นี่แม่งก็ล็อกทุกประตูเลย พอผีมาเราจะหนีได้ไง เกมนี้เป็นเกมสั้นๆนะ มีแค่ประมาณสิบนาทีน่าจะจบอะ
อืมฮึ
แล้วกดย่อกดชิปใช่ไหม กดอะไรวะ
อยากให้เห็นในคลิปแบบ
control กด control
ยี่สิบนาทีเนี่ย
ไม่ มันอาจจะยาวกว่านั้นก็ได้ เพราะโดนผีกินเนี่ย ต้องเดินไปทางไหนอะ
กูนั่งดูแคทพูดถึงเจ็ดร้อยกูพอแล้วกูขี้เกียจดูแล้ว
ไม่ก็มีคนดู
จะ
มึงดูได้ไงเนี่ยแคทฟูดอะไรบ้าไอ้
cat food ไม่ก็ เราไม่เหงาแล้ว
วิวดูได้แค่สิบแค่สิบอันเขาก็แทบอ้วกแล้วอะ
ปิดประตู ปิดไม่ได้อีก ต้องขึ้นไปข้างบน <gasps> เสียงอะไรอ่ะ
อี เอส ซี ในเกม Access
MANOI เองเปิดเสียงเกมไว้บ้าง
เปิดเสียงในเกมเหรอ เปิดยัง
อืม
มันเปิดยังไงวะ โอเคนะครับ อันนี้เราก็กลับมาแล้วไป setting มานิดนึง เออ my god ตอนนี้คือได้ยินเสียงแห่งความ
ไม่ใช่แมว ไม่ใช่แมวเราด้วย
ไม่ก็อ้าวมันปิดประตูใส่กูอีกแล้ว Oh my god อยู่ดีหน้าจอก็ดับ Oh my god what happening โอเค Oh my god กลับมาแล้ว เมื่อกี้เกิดบั๊กนิดนึง เมื่อกี้มันปิดประตูใส่อ่ะอีทุเรศนี่
ฮะ
เมื่อกี้ผีปิดประตูใส่ในคนไม่อยู่กับกูเลย
ปิดประตูใส่แล้วออกจากคอมเลยเหรอ <laughs> ออกคอมไปเลย
มันออก มัน มันออกจากจอไปเลยกดผิด เราได้อะไรเนี่ย
โอเค
กูไม่กลัวหรอกอีผี กูพร้อมตบกับมึงอะ
โอเคกูตื่นละ
มึงมาช่วยกูหน่อยดิ
เองเปิดแล้ว stream
กูจะตายแล้ว
มึงเปิด stream ก่อนสิ
ก่อนดิ
เออ
Oh my god แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเปิดอ่าเรากลับมาแล้วนะครับ
เสียงดัง
เออเขาให้เขียนว่าอะไรเนี่ย Light bottle เหรอ อ๋อ กดคลิกขวา hold left mouse เหรอ อ๋อ left mouse เพื่อ music box
เล็บเมาส์นี่คือต้องใช้เล็บไปกดเมาส์
กด กด E อ๋อ เราก็จะได้อ้าตัวอะไรอ่ะ Oh my god อีตุ๊กแก my god ไปดูดิ
ไหนตุ๊กแกวะ
เห็นไหมเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้มันมีเงาตัวอะไรก็ไม่รู้ว่า
ไม่
ทุกคนไม่เห็นเนาะ ทุกคนปิดตาหรือว่าไง
ไม่เห็น
Oh my god
ไม่ได้เปิด stream
ทำไมไม่เปิด stream ให้เขาอยู่คนเดียวเนี่ย ต่ออยู่ไหมเนี่ย
เองก็อยู่คนเดียวมาโดยตลอดเลย MANOI
เออรู้มันก็อยู่คนเดียวตลอดไม่เคยดูอะไรเนี่ยจะเปิดประตูมันก็ตกใจแล้วค่ะ
มันแปลกๆอ่ะ
แปลกตรงไหนวะ
My god
ช้างใจเย็นแค่ช้าง
มา เออแค่ช้างไม่มีอะไร
ตกตอนแรกกูตกใจเลย
กด E เพื่อปิดใช่ไหมแล้วแล้วแล้วประตูทำไมมันเปิดอย่างเงี้ยเนี่ยอีทุเรศนี่ เมื่อกี้
มันปิดไม่ได้
อ๋อ
ไขลานดิ
ขายลานก่อน
ที่ขวาเอ้ยไขลานนานมึงไขรอบเดียวมึงชื่อพีมเล่น
โอเค ไขหลายๆรอบ โอเค อันนี้
เฮ้ย
กด E ไขหลายๆรอบ แล้วมันไปทางไหนอีกอะนี่อะไม่ได้
ไขเรื่อยๆอย่าให้มันหยุด
โอเค โอ้ย
ต้องกด E ที่ประตูต้องหาอีกอันนึงต้องหาอีกอันนึง
อันนึงอยู่ตรงไหนอะ
หาแสงดิ หาสิ
เองก็หาสิ
หาอยู่ทุเรศนี่ มือสั่นหมดแล้วเนี่ย
แล้วไอ้บิดไขลานมันช่วยอะไรวะ
มันหา puzzle ไหม
เหมือนมันมันใช้หามันใช้หา
ไม่หาสัญลักษณ์อะไรให้อย่าง
อ๋อ เอ้ย รถเดินเองได้
เขารู้สึกเหมือนเขาเห็นอะไรอยู่หน้าประตูก่อนนะเนี่ยหลัง
งั้นงั้น
มันอยู่แถวไหนเนี่ย ช่วยกันหาหน่อย
เหมือนก็คือเป็นแสงให้เห็นเองข้างนอกก่อนลองออกไปดูข้างนอกก่อน
มันออกไปไม่ได้มันต้องหา
เออออกไปนอกเอ้ย
หาอีกอันนึง
ไม่ข้างนอกก็ข้างหลังเองอ่ะประตูที่เองเข้ามา
ใช่ไงเขาบอกว่าประตูที่แกเข้ามา
ประตูไหน
เองเข้ามาทางไหนอ่ะ
เข้าไปเข้าไปในห้องนั้นอะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีด้วย
ช้างอะ
ข้างหลังช้างเหรอ ไม่มี
ช้างกูอยู่ไหน
เขาว่าอยู่หลังบอก เฮ้ย เสียง
อยู่ หันไปเรื่อยๆอย่าให้มันหยุดถ้าหยุดอาจจะโดน
นี่นี่นี่เจอแล้วอยู่ตรงทีวี
jump scare ก็ได้ทีวี
ครบแล้ว โอ้ย ทีวีนรกเอ้ย โอ้ย เปิดประตูไปได้แล้ว แล้วก็เปิด งงอ่ะ ต้องเปิดยังไงเนี่ย เอ้า ล็อกประตูอีก ทำไมมันล็อกประตูอ่ะ
ก็หาทางออกจากห้องสิ
หาอยู่ มันหาไม่เจอ เอ้ย เสียงอะไรทุบประตู ใหม่ก็
แต่เข้ามาช่วยนายอ่ะ
เออ นายต้องมาเล่นเองอ่ะ มันจะหลอนมาก อ้า อ้า มันตะโกน ไม่ก็ อ้า ไม่ก็มาทุบประตูกู อีโทเลสนี่ ประตูมันแพงนะรู้ไหม โอ้ my god
ไป หักแล้ว ไม่
กูจะตายแทน
ออกมา
เอาเปิดไม่ได้อีก เปิดได้ละ Oh my god
แมวเข้าบ้าน
Control to cross คืออะไร ย่อใช่ไหม
ย่อ
ย่อดิ
เออ
เราก็มาหาต่อเลยนะ puzzle
มันอ่านว่าคลอสเหรอ เขาก็รู้เนี่ยมันอ่านว่าคลอส
เราได้อันหนึ่งละ ปิ๊งปิ๊ง เราต้องไม่กลัวนะฮะทุกคนไม่กลัว
อีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง
ไม่กลัวก็แย่แล้ว กูกลัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วแล้วมันเป็นอะไรเนี่ย ต้องไปทางไหนอีกเนี่ย
หา
หา my god กูไม่อยากจะเดินแล้วว่า มันอยู่ไหน อยู่ข้างหลังแน่ๆ
นั่นไงเห็นยัง
เห็นละ
ถ้ายังไม่เห็นนี่เขาจิ้มตาบอดเลย
จิ้มตาบอดเลย ทุกคนดูไม่กลัวเลย เพราะว่าอ๊ยมันทุบประตูอีกแล้วอีทุเรศ
เหรอ
อีกอันนึงอีกอันนึงมันต้องการสามมันต้องการสามอัน
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน ได้ยินเสียงมันอะ
หาดิ หมดทุกครั้งที่เราได้มามันจะมีปฏิกิริยา
หาไม่เจอตูตาบอด มันอยู่เสียงมันอยู่แถวเนี้ย
เดินย่อเข้าไปดิมันย่อเข้าไปได้เมื่อกี้
อ๋อ ย่อเข้าไปได้ อยู่ข้างในเลยอีดอก
ไม่น่ารอด
คราบเลือด
มันอยู่ไหนอะอ๋อ อยู่นี่ ครบแล้ว กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้ว อีซอก อีนรก
ตกใจช้างอ่ะ
ช้างมันแปลงร่างอะ
น่ากลัวเลย
กูช่างหัวมัน กูจะไปแล้วค่ะ อ้า
ทำไมต้องขาดเลยวะ
กูว่ากูโดนแน่เลยอะ
โดนเล่นแน่โดนเล่นแน่ช้างหายไปแล้ว
กูเปิดประตูแล้วกูไม่กลัวหรอกไอ้ผีมึงก็มาดิอีสัตว์ Oh my god
หาแต้มก่อน
ต้องหาเนี่ย
โดนแน่วะหน่อย
โคตรดุเลย
เดี๋ยวโดนผีตบแน่
อ่า
รีบไขรีบไขรีบไขไข
ไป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 ไขไขอ่า
รีบไปประตู
ไขลานไขลานไขลาน
อ่า อ่าเออเขาโดนแน่เลยอ่ะคาซีน
เราเจอไขลานรัวๆหลัง
Oh my god
อื้อหือ
อันนี้เราก็กลับมาแล้ว หลังจากที่มันบั๊กมากเกินไป เฮ้ยจริงด้วยตรงนี้เขาต้องจุกกับมันนี่แล้วเขาต้องปิดมันก่อน ปิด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 อ๋ออ๋อ
ผีมันได้ยินเหรอ
ผีก็ยังอยู่ดิ
ใช่ผีมันได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยวไขร้านอยู่สักทีดิ
โอ้ดีเกินอ่ะรับไม่ได้อะ
จูขึ้นไปข้างบนบ้าเท่าที่เขาจำได้
ว้าว
เออ แล้วเขาจะทำสำเร็จไหมมันต้องหาอะไรนะ เพื่อปลดล็อกเอาไว้
เราเห็นผีอ่ะ
อะไรนะ
เราเห็นผี
มันต้อง มันต้องหาไอ้สัญลักษณ์อะสามอันเนี่ย
มาหาดิไปย่อทำไมอะ
ก็มันกลัว มันน่ากลัว ถ่ายห้องนี้นี่มีไหม
เฮ้ย
อะไร
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
เขาเปิดประตู
เสียงไซร่านี่
เสียงอะไรอะ
เสพผีมันให้ใส่ไง
มีเสียงรอยเท้าไหมมีเสียงเท้าไหมว่ามันอยู่ตรงไหน
ถ้าเปิดไขลานไว้ผีได้ยินด้วยเหรอ
ได้ดิ
เยี่ยมไปเลย
แต่ว่าผียังไม่โผล่หรอกเลยกบมันยังไม่ล่าอะไร
เขาว่ายังไม่ล่า ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนวะ
ผียังไม่หัน
ข้าวร้อนจังวะ
โอ้ย เล่นให้จบจบเถอะ ห้องสุดปลายทางนั้นเหรอ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว
อยู่ดีๆสวนสนุกแล้วก็ดาวตก
กด E ใช่ไหมตรงนี้อ่ะ
อืม
ไอผีก็จะโผล่เว้ย
นายเล่นถึงตอนนี้เหรอ แล้วเขาต้องหา
ไม่
ไม่ได้เล่น
ตรงไหนบ้างอะ
มันไม่ได้เล่น
อ้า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 มันอยู่ไหนอ้าอ้า
มันหลังมืออะ
อ้าอย่ามากินตับกู อยู่ไหนอะ
มันหลอกมึงเล่นอ่ะ
มันอยู่ไหน
มันชอบใจสิ่งนี้
มันอยู่ไหนอะ
ลงไปข้างล่างดิ
ลงไปข้างล่างไปหาใช่ปะ
หยุดย่อ
กดย่อ
มันเดินช้าลงใคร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 
อยู่ตรงไหนบ้างนะที่นายไปดูมา
ไม่ได้ดูเว้ย
สัญลักษณ์ เฮ้ย ตรงนี้
เฮ้ยได้ยินเสียง
โอ้ my god ตัวโคตรน่าเกลียดเลย
มัน
อย่า
ผีไง
น้อยระเบิดแล้วเหรอ
อ้าอย่ามากินกู จุก master จุก master จุก โดนแดก
อ๋อ
ไอ้
โดนแดก
เอ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
มันมันมันดักอ่ะ มันขี้
มันน่า
มาหน่อย
โกง
เกลียดอะ
ทีหลังเวลามันดักอ่ะอย่าเดินอย่าเดินไปหามันอยู่
เขาไม่เห็นมันน่ะ
ตรงข้ามกับมันก็อย่าไปยุ่งกับมันไง
หาได้อันเดียวเองอ่ะ ต้องหาเพิ่ม ประตูมันเปิดมาเหรอ มันเป็นคนเปิดเหรอ
ใช่ต่อไอ้มาหน่อยห้องนั้นเนี่ยมีของ
ห้องไหน
ตรงหน้าโต๊ะนี่มีอะไรแดงๆไม่รู้อะ
แกยังไม่ได้เก็บเลยแกไม่กดยีเก็บเลย
ไม่ มัน มัน มันต้องครบให้สาสามอันให้ครบ
ไม่แกหาเจอแล้วข้างบนอันนึงแล้วก็ตรงโต๊ะนั้นอีกแต่ว่าแกยังไม่ได้เก็บ
อ๋อ
อ๋อ ตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะที่ผีอยู่ใช่ไหม
ใช่
มันเป้า
ว้าว
มันแคมป์อะ
มันแคมป์
report มาเลย
มันไม่อยู่ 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 อ๋อ นี่เราต้องมาเล่นใหม่อ่ะ จุ๊กับผีอ่ะอีทุเรศนี่
มันแปลว่าแกต้องหลบผีอย่าเดินไปหามันก็พอ
สนุกมากอะ
เอ้า หายไปแล้ว
แปลว่าเป็นที่
อีทุเรศนี่ อยู่ไหนวะ เฮ้ยได้ยินเสียง มีใครได้ยินเสียงปะ
ข้างบนข้างบนข้างบน มันอยู่ผีมันอยู่ข้างบน
มันอยู่ข้างบน อยู่ตรงไหน ไขลาดิ
เขาเล่นเสร็จอะ จะไขให้มันนานๆทำไมเนี่ย
เขาว่าไม่น่าอยู่ห้องนี้อะหรือว่าอยู่วะ เอ้ย อีทุเรศนี่
เอาฟังออกทัน ซ่อนซ่อนซ่อน
มันมาเหรอ
ทางกันนะ
เขาอยากเก็บให้มันครบอะแต่เขาหาไม่เจออะ บิวอะไรนักหนาวะ อีทุเรศ
เขาเสียงลงแล้วมันเขียนว่าอะไร
What were you thinking? เนี่ยเจอละ
เดี๋ยวก็เจอผีไปตอนนั้นเนี่ยเพิ่งออกไปเก็บเรา
ฮะ เก็บก็
เก็บดิ นิ่งๆอยู่นิ่ง
ไปทางไหนวะ โอ้โห
อยู่ในห้องอยู่ในห้องกลับเข้าห้องไปดิ
อ๋อ
ได
เขาบอกอ้ยู่ว่าอย่าออกมา
กลับเข้าห้องไม่ทัน กลับเข้าห้องไม่ทัน
เขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วว่าอย่าออกมาเขาได้ยินเสียง
โอเค โอเค
ไม่ไร
โอเค ตายไปหลายรอบแล้ว
เขาเข้าบ้าน
ว่า skill เป็นศูนย์เนี่ย
คือเขาก็บอกอยู่ว่าอย่าออกมานะมันก็ออก
พูดดังๆทีหลังอะ
พูดดังแล้ว แต่แกเอาเสียงเขาเบาเอง
เขาจุกกับผีไม่เก่งอะเขาต้องไปฝึกจุกมาแล้วเนี่ย ตรงนี้ไม่อยู่แปลว่ามันต้องอยู่
ไม่มันจะออกมาตอนแกเก็บอันที่สอง
ใช่ใช่
แล้วมันก็เกิดใกล้ๆแกด้วยเท่านั้นต้องซ่อน แล้วเวลาเจอผีอย่ามัวแต่ย่อ รีบเดิน
โอเค รีบเดินนะ ไม่อยู่ตรงนี้ด้วย
มันไม่อยู่ที่เดิมมันไม่อยู่ที่เดิม
แถวนี้มีปะหรือว่าอยู่ชั้นล่างแน่เลย น่าอยู่ชั้นล่างอะ เล่นต้องเล่นให้ผ่านมาหน่อย เราไม่กลัวผีแล้ว เราโดนกินหลายรอบเกิน อยู่ไหนเนี่ย
<laughs>
แล้วพอมันเปลี่ยนที่นะ หายากชิบหายเลย อยู่ใกล้ๆกันเลย แล้วผีจะโผล่มาแล้วเขาจะหนียังไง เตรียมพร้อมหนีอะ กดย่อ
อย่ากดย่อกดย่อมันช้า
วิ่งเลยใช่ปะ
อืม
กดเลยนะ
เอาใส่ผีให้ดีอะมันจะมีเสียง
มันอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอยู่มา
อยู่คิดว่ามันจะอยู่ข้างบนปะ
ไม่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 ข้างบนแน่เสียงมันเบามาก
ลองหาดิ อันสุดท้าย ไม่อยู่ด้วยนะ คือต้องอยู่ข้างล่างอะ สักที่อะ
หายในห้องเนี้ย
เขาว่าไม่มีนะในห้องเนี้ย
เล่นรับต้นเงื่อนมาก
มันมาแล้วเหรอ
ใกล้ละใกล้ละ
มันยังไม่มา เขาว่ามันอยู่ข้างล่างเว้ย อันสุดท้ายนะ
เหรอ
อยู่ในห้องนี้ปะ ไม่อยู่ ปิดเลย ปิดปิดปิด ต้องไปจู้กับผีข้างล่างอะ เดี๋ยวดูดิ
เฮ้ยตัวเบาตัวเบาดูก่อน
อยู่ข้าง อยู่ตรงนั้นเลย
เมื่อกี้ซาวบิวเหมือนมันจะงับหัวแกให้ได้อะ
ถ้าเจอผีบอกเขานะ
แล้วต้องเอามีดไปปักผีไปมาหน่อย
เขารู้แล้ว
MANOI ยัดครูซิฟิกใส่ผีเลย
วิ่งแล้วอีดอก เหลืออีกกี่อันอะ หรือว่าเอามีดไปปักผีเลย
แมวเหรอน่ารัก
เหลืออันนึง เสียงบิวชิบหายเลยอะ
แบบเอ้ย
เก็บตรงไหนอะ มันไม่ใช่ตรงนี้ อันนี้มันเป็นที่ส่วนรวม
ขาดอีกหนึ่งสองสามขาดอีกสามอันมาหน่อย
คิดว่าอยู่ตรงไหน
ชั้นล่าง
ห้องครัว
ห้องครัว โอ้โหคุณตกใจเสียงอัด
ห้องครัว
ห้องครัวที่ผีชอบอยู่อะนะ
ใช่มันมันชอบมาสิงหาของกิน
ทางไหนวะ มาอยู่ไหนวะ
ข้างหลังอยู่ข้างหลังอย่าอย่าหันกลับอย่า
วิ่ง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 แบบพี่ตูน
ซ่อนซ่อนซ่อน อยู่ในห้องครัวมันอยู่ในห้องครัวมันอยู่ในห้องครัวมันอยู่ในห้องครัว
เงียบ
เขาจะเข้าไปยังไงอะ
ก็มันต้อง
ล่อมันออกมาไหม
ไอ้จะรู้ว่า เออยูต้องล่อมันออกมาแล้วก็รีบแบบ
ล่อ
ก็น่ากลัวเลยขนาดเขาไม่ได้เลกันเนี่ย ขนาดละ
Where's the ghost
มา
หรือว่าอยู่ทาง มันอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างหลังระวัง
เมื่อกี้มันคงแค่ jump scare แล้ว
เขาว่าอยู่ข้างหลัง
กูว่าเมื่อกี้มันแค่ jump scare ยังไม่ได้ออกมาเป็นตัว
ไม่จริงหรอกอาร์ตตอนที่มันทำเสียงไงคือมันมันเจอแกแล้วมันก็วิ่งมา
ว้าว
เขาหาอีกอันไม่เจอขอร้องเถอะอยู่ไหนวะ
มีหลายอันมาเลย MANOI สาม
เฮ้ยเสียงอยู่แถวนี้
เก็บเสร็จวิ่งเลย MANOI
เตรียมตัววิ่งเดี๋ยวมันจะสปอน ได้อีกอัน เขาต้องหามันนะนรกมากอ่ะเกมอะไรวะเนี่ย
ขาดอีกสองมาหน่อยขาด
อ้าย อ้ามันมามันมา
ย่อย่อไว้แล้วมองหา
นั่นไงมันมาแล้ว
ซ่อนหลังโต๊ะซ่อนหลังโต๊ะเนียนเนียนเนียน เนียนอยู่เนียนอยู่ว่าน้อยยาอย่า
ไม่ขยับไม่ขยับ ไปไกลๆอีนรก
เดินไปทางไหนแกเดินไปตรงข้ามกับมัน
มันได้ยินด้วยอ่ะมันเฝ้าอ่ะ
มันไม่มันไม่มันไม่ได้ยินมันไม่
มันยืนเฝ้าอย่างนี้เลยเหรอทุเรศเกินไปปะ
ไม่ไม่มันต้องเอ้ยมันต้องยืนขึ้นเหรอ
มันนั่งอยู่เหรอ
อ้าวอ้าวเขาโดนแน่
มากเลย
<laughs>
มันเห็นได้ยังไงอ่ะ
ทุเรศ
ทุเรศเกินอ่ะ คือเขาโดน
มันได้
มันเห็นมันเห็นขาแกแต่ใต้โต๊ะอะ
หรือว่าห้ามขยับวะหรือว่าห้ามขยับวะเขาว่าห้ามขยับ
เขาคิดว่านะแต่ว่า เขารู้แหละ
อ๋อทุกครั้งที่แกตายมันจะลดเป็น
มันจะลดไปอันนึงเหรอ
ได้
ไม่มันมา save ไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
เออมันไม่เลย
อะไรลดอะ
แต้มอ่ะ
ไอเนี้ย
ไม่ลดนะก็ยังอยู่เท่าเดิมเมื่อกี้
เดี๋ยวมัน
เก็บยังเมื่อกี้
เก็บไปแล้วอันนึง
เก็บแล้ว
มันอยู่ในห้องครัว
รอบนี้ไม่ออกมาเว้ย
เห็นอยู่หัว
เหลืออันนึงอ่ะ
เนี่ยก็ไม่หายไม่ใช่เหรอก็เหลืออะไรเมื่อกี้ก็เหลืออยู่สอง
เหลืออันนึง ไม่
ปกติดิ
เหลืออันเดียวปกติเขาว่ามันมันง่ายไงคือผีมันฉลาดเกินอ่ะ
มันมี มันมีมันสำรวจห้องตรงกันข้ามกับห้องครัว
เอ้ยไอผีนรกนี่ น่ากลัวชิบหายเลยอ่ะผีตัวอะไรวะเนี่ย
ซาวแม่งก็บิว ซาวมันบิวเก่งด้วยอะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เดี๋ยวขวา
ห้องนั้นน่าจะมี ข้างเตียงข้างเตียงมองข้างเตียง เผื่อมี
เฮ้ยนี่เสียง
เสียงอะไรเสียงผีหรือเสียงของ
เสียงของ
เสียงเสียงของ ไปเตียงเปล่าเฮ้ยนี่ไง
ครบแล้วอีนรก
ผีใกล้มากผีใกล้มาก
มึงโดนกูแน่ มีดใช่ไหม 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 มึงโดน อีผีนรก
รู้ใช่ไหมเขาหยิบปุ๊บผีก็จะโผล่เว้ย
โดนกูเสียบแน่
ไม่รู้ว่าคัสซี่หนีไปทำนู้น
โดนกูเสียบแน่ อีนรกตายห่าไปซะ
ว่าแล้ว
เออ
อือ
ง่ายยังวะ
เออก่อนจะจบ
ง่ายยังวะ
ตาย หัวใจจะวาย
<laughs>
แกเห็นตอนนั้นไหมมัน
อ้าว
มันวิ่งมาหาน่ะ
โอ้ my god
อืม เองตายแทนเหรอ
โอ้ย ไม่ มันตายอะ กูเสียบมันตายอะ เห็นไหม โอ้
ขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปที่
ย
เออ
กล้องเลย
กว่าจะผ่าน แล้วคือจุกผีไม่ได้เลย แต่ว่าดีนะครับ ว่ามัน save ไว้ให้อ่ะ ทุเรศเกิน เออ อย่าเกมอะไรมาเล่น
อันนี้ demo ใช่ไหม
ไม่ อันนี้คือ gameplay มันมีแค่นี้แหละ
มีแค่นี้เหรอเนี่ยเออ
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครชอบอย่าลืมกด like กด subscribe ให้ด้วยนะ เออ ถ้าอยากให้ทำอีกก็อยากให้ทำเลยนะ บ๊ายบาย
お前はもう死んでいる。